เอาล่ะ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน แล้วก็ใครที่หลงเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไม่ได้ทำ Pick a Deck มาเกือบสองปีนะคะ อันนี้คือช่องหมูดูดูดวงนะคะ ใครที่เคยติดตามทาง Twitter หรือว่าเอ่อแอดไลน์มาทาง ไลน์ Official มาดูดวงกันก็อันนี้เป็นคลิปแรกที่กลับมาในสองปีเลยนะคะ ก็ โอเค ตื่นเต้นเนาะ วันนี้ก็จะมาทำเอ่อ Pick a Deck นะคะ เป็นหัวข้อ อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ขึ้นมาแล้ว เป็นหัวข้อ ก็เราอ่ะ มันตัวมัม ตัวแม่ ตัวพ่อ ตัวลูก ตัวพ่อหน้าแม่ ตัวแม่หน้าพ่อซะขนาดนี้ แล้วมันจะทำให้ใครว้าวุ่นได้บ้างคะเนี่ย ตื่นเต้นน่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันอย่างแบบค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ ทั้งว่าเขาเป็นใครในชีวิตเรา ลักษณะภายนอกเขาเป็นอย่างไร แล้วก็ลักษณะภายในในจิตใจเขาเป็นคนอย่างไร ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะคุยกันไปยาวๆเลยนะคะ อาจจะมี dead air ไม่ dead air บ้างก็ไปลุยด้วยกันเลยนะคะ มาเลย โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอ่าในกล้องเห็นชัดไหมเอ่ย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ โอเค เรามีสามกองให้เลือกอยู่ตรงนี้นะคะ กองแรกก็มาแทนด้วยน้อง Opalite นะคะ เป็นน้องสีแวววาวแบบนี้ ถ้าใครรู้สึกชอบก็เลือกกองนี้ได้ อันนี้กองที่สองค่ะ กองที่สองแทนด้วยน้อง Rose Quartz นะคะ ขอวางไว้แบบนี้ พิจารณานะ พิจารณา ชอบอันไหนจูนอันไหนเลือกอันนั้นเนาะ อันที่สามเป็นซีเออเขาเรียกว่าอะไรนะ Himalayan Salt นะคะ เป็น Pink Orange Salt ก็มีความเอ่อหวานหวานเอาลืมมองกล้องนี้ หวานหวานเปรี้ยวๆ ผสมผสาน แล้วก็เค็มๆ เพราะว่าเป็นเกลือนะคะ อยากชิมไหม เดี๋ยวชิมให้ดูอะปะเฮ้ย ไม่เอา ไม่เสี่ยง ค่ะ ก็จะมีสามกองด้วยกันนะคะ ก็เลือกได้เลยแล้วมาเปิดเผยกันว่าใครจะเป็นคนที่ว้าวุ่นหัวใจเมื่อใกล้กับเรา ก็เรานะมันเท่ มันตัวมามันปังซะขนาดนี้ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นตัวแทนของน้องโอปาไลท์ตรงนี้นะคะ เป็นกล้องเล็กกล้องจิ๋วเป็นโอปาไลท์นะคะ เราจะมาเริ่มอ่านกัน อ่า แบบค่อนข้างยาวนิดหน่อย ยาวของเราก็ไม่รู้ว่ายาวมากหรือเปล่า เพราะเป็นคนพูดเร็วนะคะ มาเริ่มกันเลย มาดูกันก่อนนะคะว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยของคนที่เปิดกองเนี้ยเขาทำอะไรยังไงอยู่ อัปเดตชีวิตอะไรยังไงอยู่ตอนนี้ สรุปคืองานหนักมาก ทำไมงานเยอะจัง บางคนอาจจะเรียนอยู่หรือว่าเรื่องงานเนี่ยกำลังว้าวุ่นใจนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักขนาดนั้น คือคนที่เปิดกองเนี้ยรู้สึกว่า มีงานที่ต้องทำ มีงานที่ต้องจัดการ หรือว่าเราอะรู้สึกเซนส์เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูกองเนี้ยมันจะมีอยู่สองประเภท คือคนที่กำลังเรียนกำลังเรียนอยู่นะวัยแบบเรียนปลายๆเลย มันจะมีช่วงแบบเรียนแบบเอ่ออาจจะไม่ใช่น้องๆแบบมัธยม จะเป็นช่วงแบบเอ่อคุณคุณที่เรียนมหาลัยนะคะ อาจจะเป็นป.ตรีหรือป.โท หรือก็จะเป็นคนวัยทำงานไปเลยเนาะ เท่าที่เท่าที่เห็น ซึ่งก็คือทำกันแบบบุกป่าฝ่าดงมากนะคะ ตอนนี้ก็คือสู้ชีวิตสุดๆ ซึ่งถามว่าเรื่องความรักมันจะยังไง หมายถึงว่าความรักมันก็ ก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนที่เป็นตัวพ่อตัวแม่ตัวมัมอยู่เนาะ ก็สามก็รู้สึกว่าก็มีคนชอบเราบ้างแหละ คือหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบไม่มีเสน่ห์ เออ เป็นคนแบบไม่น่ามีใครมาไม่ชอบขนาดนั้น รู้สึกว่าเฮ้ยลึกๆแล้วก็น่าจะมีคนแอบมองเราอยู่ หรือบางคนก็จะมีคนคุยๆแบบรู้สึกดีด้วยห่างๆนะคะ มันไม่ใช่แบบเชิงแบบคนคุยแบบชู้สาวขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าคนเนี้ยน่าจะรู้สึกดีกับเรา อืม อันนี้คือความรู้สึกนะ ซึ่งคนกองเนี้ยเขาคาดหวังยังไงว่าใครจะมาว้าวุ่นกับเรา รู้สึกว่าคนที่จะมาว้าวุ่นกับคนกองเนี้ย น่าจะเป็นคนที่อยู่ใน เอ่อ พื้นที่เดียวกับคนกองนี้อะค่ะ เช่น ถ้าคนกองเนี้ยเรียนอยู่มหาลัยอยู่ เอ่อ หรือว่าอยู่ที่ทำงานที่ไหน หรือเคยไปทำงานอะไรด้วยกัน ก็จะเป็นคนเทือกๆนั้นแหละที่มารู้สึกว้าวุ่นกับเราเว้ย อืม ซึ่งเรามองว่าคนที่มาว้าวุ่นกับคนกองนี้อะค่ะ น่าจะเป็นคนที่อายุ อ่ะ มันจะมี มันจะมีสองกรณีเว้ย คือมันจะมีกรณีที่อายุเท่ากัน เป็นเพื่อนในชั้นเรียนเดียวกัน เป็นคนในออฟฟิศที่สถานะใกล้ๆกัน หรืออาจจะเป็น senior กว่านิดหน่อย หรืออาจจะเป็น junior กว่านิดหน่อย แต่จะไม่ห่างกันขนาดแบบ ซี อี โอ แล้วก็จะเป็นแบบเด็กฝึกงานอะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่ขนาดนั้น อืม ซึ่งเรามองว่า เออ มันก็จะมีการผูก มันมี ไม่ มันไม่เชิงผูกพัน มันเคยมีการคุยกัน มันเคยมีการถกเถียงเรื่องงาน เรื่องเรียนด้วยกันแล้วอ่ะ เออ สักระยะแล้ว มันทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า เฮ้ย ไอคนคนนี้ หมายถึงว่าคน คนที่ชอบ คนที่วาวุ่น รู้สึกว้าวุ่นกับเรานะ ก็รู้สึกว่า เฮีย ไอคนคนนี้นี่มันแบบ น่าสนใจว่ะ เออ มันมีอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้จะเข้ามาในช่วงที่คนกองเนี้ยที่เลือกกองนี้อะนะ รู้สึกเหนื่อยกับชีวิตมากๆพอดีเนี่ย เท่าที่เห็นคือไพ่สิบดาบ แล้วรู้สึกว่าความเชื่อมโยงมันคือกำลังรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตมากๆ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเรียน รู้สึกแบบเชี่ยชีวิตวันๆอยากนอน ไม่โฟกัสความรักและแสด แต่สรุปแล้วก็คือคนคนนี้ก็คือจะเห็นเหตุการณ์หรือว่ารับรู้เรื่องราวของเรา เออ ใน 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 ในมิติเรื่องเนี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่า อืม เขาก็อยากหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเรานะ แต่เรารู้สึกว่าเขายังไม่ได้เข้ามาขนาดนั้น แต่ว่าถ้าคนกองเนี้ยมันจะมี มันอย่างที่เราพูดไปตอนแรกเลยว่า ถึงเขาจะทำงานหนักงงงงงงเรียนงงงงงงอ่ะ เขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ ลึกๆแล้วถึงเขาจะแบบ อุ๊ย เราก็คงไม่ได้แบบขนาดนั้นหรอกว่ะ แต่จริงๆอ่ะเขาอ่ะ เขาสามารถรู้ตัวเองได้ คนกองเนี้ยว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์เว้ย เออ ใครๆก็รู้สึกดีกับเขา คือมันไม่ใช่แบบว่า คุยใครๆเห็นก็ชอบเลย อยากที่จะขอเป็นแฟนทันที มันก็ไม่ใช่นะ แต่หมายถึงว่าใครเห็นก็คือรู้สึกแบบ เออ เป็นคนที่มีฟีลแบบเรียก เรียกเมตตามหานิยมได้อะ เราว่าอย่างนั้น คน คนกองนี้จะมีลักษณะเป็นแบบนั้นเว้ย แต่ละคนที่ชอบคนลักษณะกองเนี้ย มันก็จะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทุกสถานการณ์แล้วว่าชีวิตคนกองนี้มันเกิดแบบนี้แบบนี้ขึ้น เออ รู้สึกแบบ เขารู้สึก คนกองนี้รู้สึกแย่ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกนู่นนั่นนี่ เฮ้ย อยากเข้าไปถาม อยากเข้าไปถามไถ่ อยากเข้าไปรู้สึกว่าอยากไปคุยมากขึ้น แบบอยากสอบถามว่าเป็นยังไงนู่นนี่ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำขนาดนั้น เออ มันก็เลยออกอาการที่ว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เวลาได้ไปประชุมงานกัน เวลาได้ไปเรียนแล้วเจอกัน ก็จะมีแอบแบบเหลียวหลังมอง ถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีแบบสายตาบางอย่าง จับจ้อง จับจ้อง เวลาไปเรียนหรือไปทำงานอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าคนนี้น่าจะใช่ เออ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่อาจจะเป็นคนคนนี้ หรืออีกอย่าง หรืออีกอย่าง คนที่เลือกกองนี้ค่ะ อาจจะไม่ได้หมกมุ่นกับเรื่องงาน หรือว่าเรื่องเรียนขนาดนั้น แต่เป็นอะไรที่อยู่ในลักษณะของคนคุย ไปคุยกับใครสักคนหนึ่งที่มัน toxic หัวใจเหลือเกิน มันเหนื่อยเหลือเกินค่ะแม่ เออ มันมันมีลักษณะเป็นแบบนั้นอยู่ แล้วคนคนนี้เขารับรู้ได้นะคะว่า เอ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย ถ้าเธอแบบรู้สึกคุยกับคนนี้ไม่ดี มาคุยกับเราไม่ดีกว่าเหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังไม่ได้ take action อะไรนะ แล้วว่าคือเขาแค่จะคิดว่าแบบ เออ ถ้ากู ถ้ากูไป ไปเป็นแบบ ถ้ากูเป็นคนคนนั้นน่ะ กูทำได้ดีกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังไม่ทำอะไรขนาดนั้นนะ เออ แล้วมาดูกันดีกว่าว่าลักษณะของเขาอะค่ะ มันเป็นคนประมาณไหน คือเรารู้สึกว่าคนที่ คนที่ คนกองนี้คิดอยู่ในใจว่าน่าจะเป็นคนคนนี้ อ่ะ คุณคิดยังไงอยู่ เราว่าคนกองนี้กำลังคิดว่ามันน่าจะเป็นคนที่ โอเค เอ่อ มีความ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ friendly คุยเก่ง แล้วดูไม่ได้เจ้าชู้นะ แต่เป็นคน friendly คุยเก่ง แล้วก็เข้ากับคนง่าย เป็นคน easy going อะค่ะ อืม เรารู้สึกว่าคนที่ คนกองนี้ที่กำลังเลือกอยู่นะ ในหัวคนน่าจะคิดถึงคนที่มีลักษณะประมาณนี้ บางคนอาจจะมีลักษณะเป็นแบบเหมือนกับเป็นพ่อหมีแม่หมี มีความนุ่มนิ่ม น่ารัก น่ากอด คือจะไม่ใช่คนที่ผอมอะ เรามองว่าแต่เป็นคนที่มีเจ้าเนื้อ chubby หรือว่ามีพุงให้เล่น เออ อะไรอย่างเงี้ย คือจะเป็นคนลักษณะประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีความใจดี มีมวลดีๆทุกครั้งที่ให้ได้เจอกัน เออ ทุกครั้งที่เจอกันสิ เออ อะไรแบบนี้ ซึ่งถามว่า อ่ะ แล้ว เออ แล้วมีอะไรที่สามารถบรรยายลักษณะเกี่ยวกับคนคนนี้ได้อีกไหม โอเค หนึ่ง เราสรุปให้ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ที่ทำงาน ที่เรียน เคยทำงานด้วยกัน เคยเรียนด้วยกัน หรือแม้แต่ตอนเนี้ยก็ยังทำด้วยกันอยู่นะคะ เป็นคือคนในวงสังคมใกล้ๆกัน ไม่ใช่เป็นคนไกลตัวเลย แล้วก็คิดว่ารู้จักกันอยู่แล้วด้วยซ้ำ อืม ซึ่งเราเปิดไพ่เสริมออกมาก็คือเป็นไพ่ God นะคะ เป็นไพ่ที่จะช่วยเราอ่านเรื่องลักษณะนิสัยของคนคนนี้ได้มากขึ้น ซึ่งไพ่ God เนี่ยก็สามารถอ่านได้ในในการตีความของเรานะคะ เรารู้สึกว่า เออ อย่างที่เราบอกนะ คนคนนี้เป็นคนคุยง่าย คุยสนุก เป็นคนที่รู้สึกว่าเขาดูเข้าอกเข้าใจคนอื่นน่ะ มันเป็นคำเนี้ย เป็นคนที่คุยแล้วเขารู้สึกแบบ เราสามารถคุยกันไปถึง deep talk ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผิน กินข้าวยังทำอะไรอยู่ เฮ้ย วันนี้เป็นไงบ้าง แต่มันจะไปถึงแบบ เออ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่า เออแบบคุณค่าในชีวิตของเธอเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นคนที่สามารถคุย deep talk ไปกว่าอะไรที่มันตื้นเขินในชีวิตได้อะค่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่า อืมไพ่กอดก็คือก็บอกมาอีกว่าเขาอะมีความแบบค่อนข้างรู้ว่าตัวเขาอะเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเขารู้จุดแข็ง เขารู้เขารู้เขา เขาสามารถสัมผัสได้ดีกว่า เรามองว่าเขาสาสามารถสัมผัสได้ว่าคนคนนี้มันมีมวล มันมีความแบบเศร้า มันมีมวลความเศร้า หรือมันมีมวลความสุข เขาสามารถรับรู้ได้ใน เอ่อ ในมวลของเรานะตอนนั้นน่ะ คือเหมือนกับครั้งล่าสุด ครั้งเกือบล่าสุด หรือว่าครั้งก่อน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ครั้งล่าสุดที่เขาเจอกับเรา เขาสัมผัสมวลได้ว่าเราไม่โอเค เรารู้สึกได้นะ อืม เขาสัมผัสมวลได้ว่าเราอะไม่โอเคเลย มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเราแน่ๆ บางคนอะทวนอีกรอบ อาจจะเป็นกรณีที่กำลังคุยกับใครบางคนแล้ว toxic เออ แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นเราเราทำได้ดีกว่านี้ สองก็คือทำ เอ่อ เรียนหนัก เออ เรียนหนักมากจนแบบมันเหนื่อยอะ มันแบบอยากพักว่ะ อะไรอย่างเงี้ย มวลก็ส่งมาถึงคนคนนี้หรืออาจจะเคยคุยกันแล้ว ส่วนเรื่องที่สามก็คือ เอ่อ กรณีที่สามก็คือเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ แบบใส่ตัวแทบขาดไปเลยเชียว อืม แล้วคนคนนี้เขาก็เหมือนกับ เฮ้ย เข้าใจว่ะ แบบ ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งเราว่าก็เป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งก็สามารถไปไล่ๆเรียงๆดูนะว่า เออ คนใกล้ตัวนู่นนั่นนี่มีใครที่มีลักษณะประมาณนี้ไหม แล้วก็ นั่นแหละเขาอาจจะเป็นคนที่ว้าวุ่นกับเราอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ โอเคค่ะ ก็ have a nice day นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งก็ขอบคุณที่มาดูหมูดูดูดวงนะคะ ใครสนใจดูส่วนตัวก็สนใจแอดไลน์ก็เข้ามาได้นะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับนะคะ คนกองที่สองที่เลือกน้อง Rose Quartz ก้อนนี้นั่นเองนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะ คือเรารู้สึกว่าพลังงานคนกองนี้มันค่อนข้างหลากหลายมากๆ คือมันไม่ใช่มีแค่พลังงานเดียว อ่ะเราขอแยกเป็นกรณีกรณีก่อน มันจะมีคนกรณีแรกที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่คนโสดสนิท เป็นคนที่มีคนคุยแล้ว คนกรณีเนี้ยมันจะเป็นคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะ work กับวะ เราแม่งให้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 ไปจนเรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะให้แล้ว บางคนให้เงิน บางคนให้ใจ แต่รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรกลับมาขนาดนั้น อืม รู้สึกว่าคนที่กำลังคุยอยู่ตอนเนี้ย ซึ่งเรามองว่าน่าจะเป็นคนที่ว้าวุ่นกับเรานั่นแหละ อืม มันจะเป็นคนที่เขาอะไม่ตัดสินใจอะไรสักทีในความสัมพันธ์ มันจะเป็นคนที่เหมือนตลกแดกไปเรื่อยๆอะค่ะ หมายถึงว่า เออ วันนี้ก็มาแบบจ้อแจ๊จ้อแจ๊ รู้สึกว่าทำทุกอย่างเหมือนจะเป็นแฟนกันนะ รู้สึกว่าให้ความรัก รู้สึกว่าทำอะไรหลายๆอย่าง เรารู้สึกแบบคิดไปว่า เฮ้ย เราน่าจะเป็นบางอย่างกันได้ไกลกว่านั้น แต่สุดท้ายแล้วอะ เขาก็ยังไม่มีคำตอบอะไรให้อยู่ดีว่า เขาจะเป็นคนคนนั้นให้เราได้ไหม เก็ตปะ เออ อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันคือมวลของคนกรณีแรกที่เราสัมผัสได้ อืม แล้วคน คน คนกองนี้รู้สึกว่าหมด หมดใจ หมดใจสุดๆแล้ว อยากนอนพัก อยากแบบ ไม่อยาก ไม่อยากคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้ขนาดนั้น กับคนคนนี้ที่ทำให้คนกองนี้ว้าวุ่นหัวใจ เออ ดราม่าเฉย เรารู้สึกว่าคนกองนี้มี มีความแอบดราม่านะ สำหรับกรณีแรก อืม ส่วน เอ่อ กรณีที่สองนะคะ เป็นกรณีที่ ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังโสด อืม เรารู้สึกว่ากำลังโสด แล้วเพิ่ง เพิ่งเลิกกับใครบางคนมา อืม หมายถึงว่าเพิ่ง เพิ่งออกจากความสัมพันธ์เก่าๆ เพิ่งเลิกกับใครบางคนมาแบบแผลยังไม่หายดีอะ เพราะว่าเกิดจากคนกองนี้มันใจดีเกินไป คือคุณเป็นคนใจดีมันไม่ผิด แต่หมายถึงว่ามันให้มากเกินไปจน จนร่างกายเรามันแย่อะค่ะ อืม มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบเข็ดจังเลย ไม่อยากมีความรักอีกแล้ว ขอพักเรื่องความรักไปก่อนได้ไหม อะไรแบบเนี้ย เออ แล้วคือช่วงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นจังหวะที่มันมีใครสักคนที่มันอยาก คือมันเห็นเหตุการณ์อะไรประมาณเนี้ย คือเรา เรา เราคิดว่านะ เราคิดว่าเขารับรู้ข่าวสารว่าเราอะเลิก เลิกลาหรือเดินออกจากความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง แล้วเรารู้สึกเศร้ามากๆ แล้วคนคนนี้รู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาคุยจังเลย อยากที่จะมาทำความรู้จักจังเลย ซึ่งมีบางคนเขาเข้ามาแล้ว หมายถึงว่าเรา เราอาจจะเป็นฟีลแบบ เฮ้ย โพส status ว่ะ เฮ้ย โพสเพลงเศร้าว่ะ เฮ้ย มันเศร้าจริง status นี้มันตรงจริง อะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมีความแบบ ดี เอ็ม เออ ดี เอ็ม เฮ้ย เธอไม่เป็นไร เฮ้ย นาย ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะมีความ มันจะมีความเข้ามาแล้ว เข้ามาปลอบใจแล้ว แต่ในบางกรณีบางคนนะคะ ยังไม่เข้ามา เห็นแล้วล่ะ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเข้ามาดีไหมนะ เธอแบบรู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้ เราจะมาช่วยซ่อมแซมหัวใจดีไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย เก็ตไหม เออ มันก็เลยจะเป็นฟีลแบบรอท่าทีไปก่อน ขอรอดูนิดนึง อ่า อะไรอย่างนี้ ซึ่งถามว่าเรารู้ไหม เหมือนเราไม่รู้ขนาดนั้น เหมือนแบบพูดแบบ hurt อยู่ กูอยู่ในโลกส่วนตัว อาบน้ำเปิดฝักบัวนั่งฟังเพลงเศร้าเออร้องไห้คนเดียว แบบโลกนี้มันมืดมิด อะไรอย่างเงี้ย เก็ตไหม เออ ก็คือร้องไห้ร้องไห้ เหนื่อยใจ ไม่ ไม่รับรู้ อะไรเงี้ย ดี เอ็ม มาก็แบบขอบคุณนะ หรือแบบบางทีอ่านไม่ตอบ อะไรเงี้ย <laughs> มันก็มี เออ ซึ่งเราก็คือ เราก็มองว่า อีกเดี๋ยวอะค่ะ คนที่มันจะเข้ามา คนที่มันว้าวุ่นอะ เดี๋ยวมันก็จะเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้น อืม คือเรารู้สึกว่าเขาก็อยากเข้ามาทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นแหละ เพราะว่าเรามันก็ยังเฮิร์ตอะเนาะ เออ ก็อยากมาทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น อ่ะ สำหรับคนกรณีนี้ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปคนกรณีแรก ถ้าคุณเป็นคนอย่างกรณีแรกคือ เออ ไอ้เหี้ยแบบความสัมพันธ์มัน มัน มันไม่เดินต่อแล้วว่ะมัน มัน มันยังไงอะคะพี่ อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนะคะ ถ้าเราไปถามหาว่า เฮ้ย เมื่อไหร่แบบ เราจะเป็นอะไรกันสักที เราจะเป็นแฟนกันได้ป่ะ อะไรเงี้ย เขาก็คงยังให้คำตอบในเร็วๆนี้ไม่ได้ อืม ก็คงแบบ ก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ เราก็มีความสุขกันดีไม่ใช่เหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าทนได้ ถ้าทนได้ทนนะคะ ถ้าทนได้ทนไป แต่ถ้าทนไม่ได้ก็เดินออกมา คือทุก ทุกอย่างมันอยู่ในมือเรา เคยเก็ตไหม คือถ้ารู้สึกว่ายัง ยังโอเคกับ กับอะไรที่มันแบบลมๆแรงๆ พูดไปวันๆ ไม่ ไม่สามารถให้สถานะได้อะไรอย่างนี้อยู่ก็ไม่ตัดใจไม่ได้จริงๆอะค่ะ พี่หนูชอบเขาอะค่ะ เขาแบบเหลือร้ายอะค่ะ เขาไม่แบบเสน่ห์เหลือร้ายอะค่ะ ก็ ก็ทนต่อนะคะ แต่ว่าในเร็วๆนี้ก็น่าจะยังไม่มีสถานะเกิดขึ้นเนาะ เออ ก็สู้ๆนะคะ คือถ้าใครจะลุยต่อก็สู้ๆ ก็เป็นสิทธิ์ของเรา แต่ถ้าใครจะถอยก็ถอยออกมาพักใจเนาะ เออ อยู่ อยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่ง ซึ่งมาดูลักษณะภายนอก หรืออาจจะเป็นลักษณะภายใน หรืออาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ อ่ะ เราจะลองค่อยๆคุยไปดีกว่า ซึ่ง เอ่อ เราเปิดมาได้ไพ่ Seeker นะคะ คือเรามองว่าคนคนนี้ หนึ่ง คือเรารู้สึกว่าเขาไม่เป็นคนชอบเที่ยวเว้ย โดยเฉพาะเที่ยวทะเล <laughs> คือเรารู้สึกว่ามันขึ้นมาเยอะๆมากแบบว่าแหล่งน้ำทะเลทะเลสาบ คือชอบอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ อืม ชอบออกไปเที่ยว ชอบหาแหล่งใหม่ๆ ของกินใหม่ๆ เอ่อ สถานที่เที่ยวใหม่ๆ อะไรแบบเนี้ย เออ รู้สึกว่าคนคนนี้มันเป็นคนที่แบบค่อนข้าง alert นิดนึง จะไม่ใช่คนที่อยู่ติดบ้านเว้ย เออ คือถ้าใครกำลังสงสัยกำลังมองอยู่ว่าใช่หรือเปล่านะ พี่กำลังพูดถึงคนที่หนูคิดถึงอยู่หรือเปล่า ถ้าคนที่หนูกำลังคิดถึงอยู่ตอนเนี้ย เขาเป็นคนประมาณนี้ ก็มีโอกาสที่อาจจะใช่นะคะ อืม หมดเป็นคนประมาณเนี้ย เป็นคนที่แบบว่าอยู่ว่างไม่ได้อะ เออ เป็นคนที่แบบอยู่บ้านแล้วมันไม่ชอบ มันไม่ใช่ มันร้อนตูดอะ <laughs> มัน มันต้องออกไป ไปผจญภัยกับโลกใบนี้ ออกไปหาร้านอร่อยอร่อยกิน ออกไปหาที่เที่ยวชิคๆ คาเฟ่ cool ๆ เช็คอิน เช็คอิน อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่ว่าอาจจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือก็ได้นะ หมายถึงว่าบ้านอาจจะมีแบบมีแต่หนังสือเต็มบ้านเลย หรือไม่มีของอื่น หรือว่าเป็นคนที่ชอบอ่านแบบใน iPad หรืออะไรเงี้ย ชอบอ่านความรู้ใหม่ๆ ติดตามเพจพวกแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบแบ่งปันความรู้แบบ knowledge ทางด้านเรื่องต่างๆ เรื่องการลงทุน เรื่องแบบ หรือแม้แต่เรื่องการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ เขา เขาดูเป็นคนที่ชอบกระหายความรู้คนหนึ่งนะ อืม คือเป็นคนที่จะ จะไม่ยอมแบบอยู่กับที่อะไรอย่างงี้แน่นอน เออ เป็นคนไม่อยู่กับที่ ไม่อยู่กับที่ทางด้าน เอ่อ ตัวจริงๆแบบ physically ไม่อยู่กับที่ด้วย <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ความสามารถตัวเองอยู่กับที่ด้วยเช่นกัน ก็เป็นคนเป็นประเภทนี้ก็ได้นะคะ โอเค ก็คนสำหรับคนกอง Rose Quartz ก็ขอจบคลิปไปประมาณนี้นะคะ ก็ลองลองไป เอ่อ ตามหาเนาะ ตามหาคนที่มันใกล้ๆตัวเราว่าเป็นคนลักษณะประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ก็ถ้าใครดูสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมูดูก็ทักมาได้นะคะ ก็ไลน์นะ Official ไม่ก็ ดี เอ็ม ทวิตมา โอเค บ๊ายบาย Have a nice day Have a nice night นะคะ สามสองหนึ่ง
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองกล้องเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองสาม หรือว่าเขาเรียกว่า เออ ตัวเจ้าฮิมาลายันนะคะ Pink Orange Salt นะคะ ก็ตัวเจ้า เจ้าตัวน้องเกลือเค็มนะคะ เรียกซะแย่เลยเกลือเค็ม โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่กำลังว้าวุ่นกับคนกองนี้จะเป็นใคร ตื่นเต้นตื่นเต้นไหม โอเค อ่ะ เริ่มเลยนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย หลายๆคนอะอยู่ในวัยทำงานแล้ว หรือถ้ายังไม่ใช่วัยทำงาน ยังเป็นวัยเรียนอยู่นะคะ ก็คิดที่จะอยากทำอะไรสักอย่างที่เป็นกิจการของตัวเอง เออ หมายถึงว่าน้องๆหลายคนแบบว่าที่อยู่ในวัยเรียนอาจจะอยู่ม.ปลาย เออ เรารู้สึก เรารู้สึกได้นะว่ามันมีหมวดคนอยู่ม.ปลายมาดู แล้วก็จะมีคนอยู่มหาลัย เออ ที่รู้สึกว่า เฮ้ย อยากทำกิจการอะไรเป็นตัวเองของตัวเองจังเลย เออ อยากที่จะลองทำอะไรใหม่ๆดูที่แบบ หมายถึงว่าเป็นเราที่ตัดสินใจเองคนเดียวทำทุกอย่างเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เหมือนจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในช่วงนี้เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้โฟกัสกับเรื่องการความรักอะไรเท่าไหร่ ก็จะมีแบบเรื่องการทำงาน เออ เป็นเรื่องการทำงาน การทำธุรกิจ บางคนก็เป็นแบบชาวออฟฟิศใช่ไหมคะ ก็อาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ หัวหน้างานเพิ่งสั่งมาป้ามเดียว เออ กำลังยุ่งอยู่นะคะ กับการที่ทำโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ ก็เลยอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้น อืม ซึ่ง อ่ะ ถามว่าเรามาเข้าประเด็นดีกว่าว่า เอ้ย ใครว้าวุ่นใจอยู่แวะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เรามา เราก็ค่อยๆอ่านก่อนนะคะ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมีอยู่ไม่กี่กรณีแหละ อาจจะมีแค่กรณีเดียวด้วยซ้ำเนาะ ซึ่งสถานการณ์เป็นยังไงคะ คุณหมูดู เอ่อ หมูดูก็มองว่านะคะ จริงๆอ่ะ ตัวเราอ่ะ น่าจะเป็นคนที่ เอ่อ ถ้าเป็นบางคนอ่ะ รู้สึกว่าอาจจะเป็นอินฟูด้วยเปล่าอ่ะ ที่เข้ามาดูอ่ะ <laughs> อาจจะเป็นคนที่แบบอยู่หน้ากล้องอะค่ะ เป็นแบบ front man อยู่หน้ากล้อง แบบต้องแบบแสดง performance อะไรบางอย่าง อืม ที่มันต้องอยู่ในที่สาธารณะอะค่ะ ต้องใช้ เอ่อ อาจจะเป็นหน้าตาความสามารถ หรือว่ามี charisma อะไรบางอย่างในการ อืม ในการทำงาน อะไรทำนองนี้ เออ เรารู้สึก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีบทบาทในที่ทำงาน อืม แต่อาจจะเป็นแบบ เอ่อ หัวหน้า เขาเรียกว่าอะไรอะ เรารู้สึกว่า เอ่อ เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นคนที่มีบทบาทในการประชุม เวลาประชุมอะไรก็ตามอะ เราจะเป็นคนที่มีบทบาท อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร narrator นะ แบบเป็นคนที่ดำเนินการประชุมอยู่บ่อยๆอะค่ะ เป็นคนที่ได้ถูกพูด พูดออกไมค์ presentation อะไรอย่างเงี้ย อยู่บ่อยๆ มันทำให้คนอะเห็นเรา อืม คีย์เวิร์ดหลักเลยก็คือเป็นคนที่อยู่ในแสงอะค่ะ เป็นคนที่ถ้าอยู่ในออฟฟิศคนก็จะรู้จักเรา ถ้าเรา เอ่อ เฉิดฉายบนโลกออนไลน์ คนก็รู้จักเรา มีผู้ติดตาม อาจจะเป็นไมโครหรือ macro influencer หรือทำอะไรที่มันต้องใช้หน้าตาหากินนะคะ เรารู้สึกว่าคนกองนี้จะเป็นอะไรทำนองนั้น ซึ่งคนที่กำลังเอ่อติดตามเรานะคะ <laughs> มาวะแล้วก็ว้าวุ่นกับเราอย่างใกล้ชิดเนี่ย ก็เรารู้สึกว่าก็คือคนที่เห็นเราจากที่ไกลๆ เพราะว่าคุณ Prince of Cup อะขึ้นมา มันทำแล้วก็เป็นแบบ The Filmmaker ขึ้นมา มันเป็นคนที่เห็นเราจากที่ไกลๆค่ะ อาจจะเป็นแฟนคลับ ถ้าใครเป็นอินฟูนะคะ เป็น เป็น เอ่อ เป็นกรณีอินฟู ก็จะเป็นคนที่ติดตามเรามาระยะเวลาหนึ่งแล้ว ชื่นชอบ ชื่นชมในผลงานหน้าตาความสามารถของเรา รู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้น่ารักจังเลย ถ้าเราได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาก็คงจะดี อืม ก็คือดูห่างๆอย่างห่วงๆอะค่ะ มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะประเมินอีกสักหน่อยว่าจะเข้าหาเราดีไหม ก็อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะ หมายถึงว่าเขาก็จะทิ้งระยะเวลาไปก่อน ก็จะดูๆไปก่อน ถ้าแต่ว่าถ้าเป็นกรณีของคนที่ เอ่อ เป็น เอ่อ ออฟฟิศ หรือว่า เอ่อ เป็นคนวัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เราบอก ก็คือคนที่เห็นเราเนี่ย มันก็คือคนที่นึกออกไหม สมมติว่ามันจะมีแบบการประชุม สมมติว่ามีนั่งสิบคน แล้วเราอยู่หน้า หน้าห้อง เราก็พูด พูด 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 อะไรแบบเนี้ย คนที่นั่งเงียบๆ ไม่ค่อยพูดอะไรอะ เราว่ามันมีสิทธิ์เป็นคนประมาณนั้นอะ จะเป็นคนแบบ มอง อืม <laughs> เก็ตปะ เป็นพวกเก็บรายละเอียด เป็นพวกแบบเงียบๆ เก็บรายละเอียด แล้วก็ อืม น่ารักจังเลยอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นฟีลประมาณเนี้ย ใช่ แล้วคือเรารู้สึกว่ามันได้มวลประมาณนี้จริงๆ คือลักษณะของเขาเป็นคนยังไง เรารู้สึกว่าลักษณะของเขาอะ เป็นคนแบบ ไม่ค่อยพูด เป็นคนเงียบๆ เป็นคนไม่ค่อยพูดเงียบๆ แต่ว่าตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน อืม เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองอะ มีความเป็นโลกส่วนตัวของตัวเองสูง มีความ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ คือถ้าชอบ ถ้าเขาชอบ หรือว่าเขา เขาอินกับเรื่องอะไรอะ เขาก็จะหายไปเลยกับพื้นที่ของเขาตรงนั้นอะ บางคนอาจจะเป็น เรารู้สึกว่านะ ถ้าถามถึงลักษณะนะ มันสามารถเป็นได้ทั้งเด็กสายศิลป์ แล้วก็เด็กสายวิทย์เลย เพราะมันขึ้นคู่กันเลยนะคะ เออ คือมัน คือเราไม่ได้จำกัดแค่ว่าเป็นแบบ เอ้ย เด็กสายศิลป์ เด็กสายวิทย์ คือเป็นนักเรียนนะ แต่หมายถึงว่าการทำงานก็เหมือนกัน มันก็จะมีแบบประมาณสองสายใช่ไหม เออ ไอ้พวกที่แบบเรียนวิทย์ เรียน อ่า คณิต เรียนการคำนวณ คุณหมอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ คือ คือมันค่อนข้างกว้างเนาะ หรือไอ้พวกสายศิลป์น่ะ ก็เป็นไปได้อีก เป็นพวก ครีเอทีฟ โฆษณา เป็นพวก filmmaker ก็คือตรงตัวเลย เป็นผู้กำกับ เป็นคนสายฟิล์ม คือเป็นคนที่อยู่ในสายการผลิตการบันเทิง หรือว่าสายภาษาแล้วว่าอาจจะยังไม่ใช่ มัน มันจะเป็นสายนิเทศมากกว่า เรามองว่า อืม อะไรอย่างนี้นะ ถ้าคนกลุ่มนี้ ถ้าคนที่เลือกกล่องเนี้ย รู้สึกว่า เออ เราก็มีอะไร relate กับที่ ที่อาชีพที่หมูดูพูดมานะคะ เมื่อกี้ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ ที่ ที่คำทำนายเนี่ยจะค่อนข้างตรงนะคะ อ้าว แล้วอ่าน หมูดูอ่านอะไรได้อีก หมูดูก็รู้สึกว่า อืม พลังงานของคนคนนี้ อย่างที่เราบอกอะ มันเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเป็นเด็กเนิร์ดอะ ทำไมไม่รู้ รู้สึกว่าเป็นคนแบบ เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ feel วัยรุ่น taste ดีนิดนึงอะ คือ <laughs> คือแบบว่าแบบชอบนึกออกไหม มันจะชอบแบบอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร ใส่หูฟังแบบ วาย ทู เค อะ แล้วก็แบบนั่งเงียบๆ ฟังเพลง เวลาไปดู playlist ของเขาอะ ก็จะเป็น feel แบบ ถ้าไม่ฟัง ถ้าสมมติถ้าเป็นเพลงไทยใช่ไหม อาจจะเป็น feel แบบฟังเขียนไขแล้ววานิช เป็นฟังแบบ feel แบบอะไรอะ เอ่อ อินดี้อะ เป็นพวกแบบฟังอินดี้ ชื่อวงอะไร เอช วาย บี เอส เอส หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็น feel แบบวัยรุ่น taste ดี เออ อะไรอย่างนี้ไปเลย อืม ใช่ใช่ แล้วเรารู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาด เออ ถ้าเป็นในออฟฟิศอะ อย่างที่เราบอกอะ เขาก็จะเป็น หรือออฟฟิศ หรือว่าเป็นแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ ในโต๊ะเรียนเนาะ ไปแบบแบบประชุมเวลาเรียนก็จะมี brainstorm อย่างนี้ใช่ไหม จะเป็นคนนั่งเงียบๆ คิด แล้วก็จะแบบไม่ ไม่ค่อยพูดอะไรระหว่างการประชุม แต่อาจจะเป็นตัวจบ อาจจะเป็นตัวสรุป หรืออาจจะแบบว่าทุกคนอะ พูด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 กันมา แต่สุดท้ายแล้วคนเนี้ยจะเป็นคนที่ออกไอเดียได้ practical แล้วก็เจ๋งที่สุด เออ จะเป็นแบบตัวจบงาน อืม เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาด เออ พูดได้ว่า คนที่กำลังว้าวุ่นกับเราเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะคะ แล้วก็ติดตาม เอ่อ ความเคลื่อนไหวของเรามาสักพักแล้ว ไม่ใช่คนอื่นคนไกลหรอกเราว่า อืม ถ้าเรารู้สึกว่ากรณีที่เป็น ถ้าเป็นอินฟูอะ ถ้าคนกองนี้เป็นอินฟูอะ คนอื่นคนไกลสุด หมายถึงว่า <laughs> อาจจะไม่ได้รู้จักมักจีในขนาดนั้น เขาเห็นเราข้างเดียว แต่เราไม่ได้เห็นเขา อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เขาไม่น่าจะใช่คนมีพิษมีภัยนะ ก็ดูว่าเขาก็น่าจะเข้าหาเราด้วย เอ่อ เป็นกัลยาณมิตรแหละค่ะ เออ ถ้ามีใคร ดี เอ็ม มาแบบรู้สึกว่าเป็นคนที่ลักษณะประมาณนี้ก็อาจจะไม่ต้องกลัวเขามากเนาะ เฮ้ย และอีกอย่างนึงเรารู้สึกว่าคนกองนี้กำลัง กำลังเครียดเรื่อง เอ่อ เรื่องเงิน บางคนอะเครียดเรื่องเงิน แต่บางคนก็เครียดเรื่องปัญหาสุขภาพอะค่ะ มันมีขึ้นมาในไพ่ใบเนี้ย ไพ่วอรี่มันออกมา อืม ก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ใครป่วยหรือว่าใครกำลังแบบ กำลังคิดเรื่องเงิน คิดเรื่องอยากที่จะขยับขยายเนี่ยไปตำแหน่งที่โตขึ้น หรือว่าคิด หรือบางคนอะเออ รู้สึกได้ว่า คิดอยากจะลาออกจาก เอ่อ มหาลัย หรืออยากจะลาออกจากที่ทำงาน อืม เพื่อมาทำธุรกิจของตัวเอง อะไรแบบนี้ก็มีนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นเลย ก็เดี๋ยวสำหรับคนกองสามก็ขอเอ่ออ่านแค่นี้นะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมอดูก็สามารถแอดไลน์ Official หรือว่าทัก ดี เอ็ม มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ Have a good day กับ Have a good night นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า มัวมัวมัว